Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
สวัสดีกันอีกครั้งหนึงนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดและลง Subway Surf Subway Surf อะไรก็แล้วแต่นะ ขั้นแรกก็มาที่ Google นะ Google Chrome อะมาในแท็บเนี้ยแท็บที่ไม่มีอะไร แล้วก็วางอันนี้ไป ส่วนลิงก์นี่ผมเอาให้แล้วกันนะ รอโหลดฮะทำไมถึงต้องรอล่ะ ต้องถ้า ที่ฝากไฟล์กับเว็บไซต์นี้เพราะว่า เวลาเรา ยังไงอะถ้าเกิดฝากไว้ไฟล์เดียวแบบเนี้ย มันจะโดนแบนนะ หรือโดน delete ไฟล์แหละ ทุยนะโดน delete ไฟล์นะอะเริ่มจะโหลดเลย ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ ขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคฮะ โอเคฮะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ก็เปิดไฟล์มา มาถึงหน้าตาเนี้ย กด next next ไปเลยฮะ next next อันเนี้ย yes นะฮะ แล้วมันก็จะโหลด ไฟล์นิดเดียว จบแล้ว เนี่ย ง่ายมากๆฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะเวลาเปิดเกม อันนี้ก็คือเลือกว่าจะเอาความเขาเรียกว่าอะไร หน้าจอแบบเกมเท่าไหร่ สมมุตินะผมเอา6 7 7 70 720คูณ480นะอ่ะ อันนี้มันมีให้เลือกอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะอ่ะ เพนะ เนี่ยเขาจะเป็นหน้าต่างจอเล็กๆเงี้ย อันนี้ก็ตัวกากฮะ ก็โอเคฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณครับ